เอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกมคาบาวกันเหมือนเดิมนะครับและสําหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลงดันกันอีกแล้วนี่รอบนี้เนี่ยเราจะลงดันเพชรแดง95กันนะครับทั้งหมด100รอบเหมือนเดิมเลยนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปดูรอบการลงดันกันก่อนนะครับนี่มาที่เออร์ชิปเมนต์เสร็จแล้วก็มาที่ดันเจียนเลื่อนหาเลยอยู่ไหนวะเน,นี่ยเออเดี๋ยวขอดูก่อนนะอยู่ไหนเอยอ่าเจอแล้วท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมลงไปทั้งหมด61รอบแล้วนะ คาบาวอินฟินิตคอมโบนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนําเลยนะครับร้านลิสแมนช็อปโน .1 นเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนําต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับลิสแมนคอยที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชําระนานสูงสุด10เดือนตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ลิสแมนช็อปเท่านั้น อ่ะทีนี้ผมว่าเรามาดูของดรอปกันหน่อยดีกว่านะครับโดยเจ้าดันตัวนี้เขาจะดรอปเป็นลูนเด็กนะมีคลุมออสเมียมด้วยแล้วก็มีเจาะแดงเจาะมีเดียมเมอร์ไซค์บู oo, แล้วก็ RW3 วสนะครับส่วนที่เหลือเป็นขยะหมดเลยโอ้โหมีแต่ของถูกที่ดูน่าจะแพงสักหน่อยเนี่ยก็คือเป็นแหวนคริสองนะครับแล้วก็จะมีการ์ดบอสของดันนี้ด้วยสรุปเลยนะครับก็คือเจ้าดันเนี้ยจะไม่มีแหวนบอสพิเศษของดันเหมือนดันอื่นนะส่วนของแร่เนี่ยก็ยังคงเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็คือมีแหวนคีสอง,ม,องอมีเจาะแดงเจาะมมีีเเดยแล้วกวก็ปนพ มเอเตอร์ไซค์นั่นเองเนี่ครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้ผมว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปลุยดันเจี้ยนลอยรอบกันเลยดีกว่านะครับ let's go lane fast call it high speed I've been working hard yeah I've been working nightly if you think you'll win ha not fucking likely I be taking shots yeah cold-blooded icy watching numbers grow is what I call sightseeing in the front row run it up when they hype me the following grows they know how to ignite me call me CEO I've been running shit right see and I ain't playing games I create my own lane making pleasure out of pain uh Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change I've been rocking this exchange, uh Popping off and risking things, gonna make a fucking name I just wanna be famous But I don't want that cheap fame, no I'm not that vain I just wanna be greatness Going off Every chance I get I don't really take a loss, well I'll admit That's why I'll make it to the top, yeah I commit And know I'm never getting lost, I get after it Investing in my own stock cause it's faster than Any crypto hits go, let me spend Everything that you see is something I invent and it's only a percent i'm gonna take shots if i miss off forget it i'll take a fat loss just to learn all that's in it i'm taking snapshots learning how to fall and get it i'm getting back up always stand tall don't sweat it i never back up i don't miss a thing i regret it i'm always learning you could call me academic i'm always working never been apathetic bad energy is like a poison Needs a man a septic <laughs> โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบ100รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการทั้งหมดของเรานั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันสะหน่อยดีกว่านะครับนี่กดมาที่เจ้า a c h i e ป e m e n t เหมือนเดิมแล้วก็ไปที่เจ้าดันเจียนเลยโดยตอนนี้เนี่ยรอบลงดันของผมนะครับก็ได้กลายเป็น1 6 1รอบเรอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ฉายามาด้วยไม่ขอดูฉายาหน่อยสิ ปึงโอ้โหได้เดฟหนึ่งแต้มทุก้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าเจ้าดันตัวนี้มีฉายาทั้งหมด4ระดับเลยนะยิ่งระดับสูงๆเนี่ยเราก็จะยิ่งได้เดฟเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้ผมว่าเรามาดูของดรอปกันสักหน่อยดีกว่านะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะแต่ว่ามีเพิ่มเติมก็คือหินออฟฟ้าเนี่ยผมมีอีก97เม็ดเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาหินออฟฟ้าถูกสุดนะครับก็อยู่ที่เม็ดละ10เจมเลยนะทั้งหมด97เม็ดเนี่ยก็ตีไป970เจมเลยนั่นเองเนี่ยครับต่อมาในส่งหินแดงกันบ้างนะครับหินแดงเนี่ยผมมีอยู่เอ่อ206เม็ดเลยท่านผู้ชมและหินแดงตอนนี้เนี่ยราคาก็ยังคงเป็น80เจมเหมือนเดิมโอ้โหอัน,น,น ด,ดีกว่านะครับคุมไฟเตอร์ออสไม่ยมตอนนี้อัลลา500เจมเลยนะได้มา2อันก็1,000เจมพอดีนะครับและในส่วนของคุมเสกเองเนี่ยตอนนี้ก็ตีไปอัลลา400เจมนะครับสอันเนี่ยก็800เจมนะผู้ชมรวมกันแล้ว4ผืนเนี่ยผมจะได้มาทั้งหมด1,800เจมเลยนะฮะ ทีนี้ต่อมาเครื่องประดับกันบ้างนะครับก็จะมีเข็มขัดบวก2ตัวนี้นะแล้วก็จะมีเป็นหูแวมบวก2แต่ว่าจะมีออฟเด็เพิ่มมาอีก4่ด้วยแล้วก็จะเป็นเอ่ออันนี้กําไรเสกบวก2นะครับแล้วก็ออฟแอมสามเด้วยโดยเข็มขัดเนี่ยจะอยู่ที่380สนะครับส่วนหูแวม2ที่เป็นออฟเด็สี่เนี่ยจะอยู่ที่อันละหนึงร้อยห้าสิบเลยนะและกาไรเสกบวก2ที่มีออฟเขียวเนี่ยถูกสุดจะอยู่ที่อันละสี่ร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของไบออฟกรบลูนกันบ้างนะผู้ชมไบออฟเนี่ยผมได้เป็นระดับมีเดียมนะครับแม็กดูดเลือด2ใบเลยนะแล้วก็จะได้ลูนเด็กมาอีก2อันด้วยซึ่งลูนเด็กตอนนี้นะครับถูกสุดนในตลาดเนี่ยอยู่ที่อ่าอันละ390อันนี้ผมตีไป400เลยเนาะสออันก็800นั่นเองเนะครับส่วนไบออฟแม็กดูดเลือดของระดับมีเดียมนะครับก็จะเอ่ออยู่ที่ใบละ179บ้ตีไป180และกัน2ใบเนี่ยก็ได้360เจมนั่นเองนะฮะ เท่ากับว่ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยผมจะได้อยู่2 1 3 8 4เจมเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนี่เราต้องเอามาลบ10อีกแล้วก็จะเหลือเอ่อ19,200นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราต้องเอามาลบใบด,ดันด้วยแล้วใบด,ดันเนี่ยก็ราคาใบละ300เจมเลยนะ100รอบก็จะตีไปทั้งหมด3 0,000เจมน,น,นะครับนี่เอามาลบ3 0,000โอ้โหแมงเห็นแววเจ็งมาแต่ไกลลงดันคลิปนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมขาดทุนไปเป็นหมื่นเจมอีกแล้วนะ่ครับโอ้โหเพิ่ง คลิปดีเข้าเนื้อเป็นหมื่นเลยว่ะเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดันเพชรแดงจํานวน100รอบนั่นเองนะครและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดต like, ิดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม ลิสแมนช็อปนะครับตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมลัคกี Con นซีซั่นนะครับซึ่งบอกเลยว่ารางวัลใหญ่เนี่ยเป็น oppo x6 pro op เลยนะและนอกจากนี้เนี่ยยังมีของ l i มิเต็อีกมากมายเลยด้วยเพียงนักผู้ชมนะครับทำการเติมเงินผ่านหน้าเว็บทุกๆ100บาทเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลได้แล้วนะครับ